สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามา เรียนกันนะครับถึงวิธีการ ในการใช้ GoogleEarthEngine นะครับในการ กรองข้อมูลนะครับต่อไปนี้ในการสร้าง Region of Interest หรือว่า อาร์ โอ ไอ ซึ่งเป็นข้อมูลแบบจุดนะครับ มา ทำการใช้ร่วมกันกับข้อมูล Sentinel สอง นะซึ่งจะเป็นเลเวล หนึ่ง ซี นะครับซึ่งเราจะนำมาใช้ตอนนี้ กรองโดยใช้ อาร์ โอ ไอ แล้วก็เราก็จากนั้นก็ sort นะครับทำการจัดเรียง จากปริมาณที่เมฆ น้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะครับแล้วเราก็เลือกภาพแรกที่มีเมฆน้อยที่สุดมาแสดงผลนะครับในการ ทำแผนที่นะแสดงให้มันเป็น ภาพสีจริงนะครับแล้วก็แอดเข้ามาแล้วรวมกับภาพสีเท็จ นะที่เราจะกำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับในการ visualization นะครับในการแสดงแผนที่นะครับ ออกมานะ หลังจากนั้นเรามาดู การ คำนวณอย่างง่ายนะครับโดยใช้ expression นะ ในการคำนวณดัชนีพืชพันธุ์ เอ็น ดี พี ไอ นะครับ แล้วเรามาดู ถึงเรื่อง palette นะครับค่าสีเรามี เอ็น ดี พี ไอ แล้วเราสามารถที่จะปรับค่าสีตามที่เราต้องการได้ นะครับให้เหมาะสมกับค่าของเรานะครับ หลังจากนั้นเราสามารถ ตัดขอบเขตนะครับ ของพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับ ทีนี้เราจะ ใช้นะครับแบบฝึกหัดนี้ ในการเรียนรู้นะครับ overview เป็นการเหมือน overview GoogleEarthEngine นะครับ โอเคทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเราสร้าง อาร์ โอ ไอ ก่อนเราซูมเข้าไปในที่ เทศบาลพิษณุโลกนะครับ หลังจากนั้นจากนั้นนะครับเราใช้จุดตัวนี้นะครับเพิ่มเข้าไปเรากดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับเราก็จดกดเข้าไปในตัวเทศบาลพิษณุโลกแล้วก็ rename มันเป็น อาร์ โอ ไอ สังเกตนะครับมันจะเป็นข้อมูลจุดที่มีค่าพิกัด longitude และ latitude ตรงนี้สามารถกดเข้าไปได้นะครับเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีข้างนอกก็ได้นะครับไอ้พวกนี้จะเป็น geometry ต่างๆที่เราจะเลือกนะครับเราจะเอาเป็น feature หรือว่า feature collection feature collection หมายความว่า สามารถมี ได้หลายจุดในชื่อ อาร์ โอ ไอ ตัวตัวเดียวนะครับถ้าเป็น feature collection เราจะใช้ในกรณีที่เราเลือก training area แบบจุดนะครับเดี๋ยวใน lab ต่อๆไปโอเค จากตรงนี้ละ เราให้เรา import นะครับ Sentinel สอง มาให้เราพิมพ์เข้าไปตรงข้างบนเลยนะครับ ทุกคนพิมพ์เข้าไป Sentinel สอง นี่จะขึ้นมาเพียบเลยก็คือ หนึ่ง ซี สอง เอ แล้วก็ Sentinel สอง property อันนี้เราไม่ใช้เราใช้ตัวบนนี้นะครับ กดตัวบนอ่ะก็เราก็อ่านไปนะครับว่า มี สิบสาม contain สิบสาม band นะครับ แล้วก็ มันก็จะมี band พิเศษด้วย band คิว เอ หกสิบ เนี่ยซึ่งเป็น band ที่ใช้ในการ mask หรือว่า ทำหน้ากากนะครับในการ ทำ เครื่องหมายนะครับว่าบริเวณพิกเซลนั้นๆน่ะมีเมฆหรือเปล่าเรียกว่า cloud mask นี่เราสามารถที่จะ กด ตรงนี้ได้นะครับ copy โค้ดได้ แต่ถ้าเรา import ก็จะมาเลย นะครับ import import ตรงนี้ เราไปที่ band ดู band นะครับ ก็จะมี รายละเอียดของ band ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้ นะครับ มันก็จะไปที่เพจของข้อมูล นะครับ Earth Engine Data Catalog จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะบอกว่า band เนี่ยมี band อะไรบ้างนะครับ มี สิบหก band นะครับ สิบหก band สิบหก band โดยที่ band พวกนี้จะเป็นไม่ใช่ band ข้อมูลภาพตั้งต้นแต่เป็น band ที่ประมวลผลมาละ นะครับ เป็น band ที่ประมวลผล band ที่หนึ่งเป็น Aerosol นะครับ band ที่สองเป็น Blue มีความยาวช่วงคลื่นตรงนี้ มีความละเอียดจุดภาพ Pixel Size อยู่ตรงนี้นะครับ Scale Factor เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ตัวนะตัวนี้ นะครับ <coughs> สามารถที่ นี่อันนี้จะใช้ mask ได้นี่เป็นโค้ดนะครับ Explore in Earth Engine เนี่ยสามารถใช้โค้ด ในการ ทำเครื่องหมายเมฆได้นะครับ นี้ Image Property นี่นะครับก็จะมีชื่อ Metadata นะครับ ที่เยอะแยะเลยและสามารถนำเอาไปใช้ได้ นะครับ <coughs> ในเรื่อง ของ Cloud Coverage อะไรเงี้ยอันนี้เขาก็จะคำนวณนะครับ แต่ละซีนเนี่ยมี พื้นที่ปกคลุมเมฆเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ยก็จะอยู่ในนี้หมด โอเค <coughs> จากนั้นนะครับเราก็ import เข้ามา เราจะใช้ตัวนี้แหละ import แล้วเราก็ rename มันเป็น เซน สองนะฮะ โดยที่มันเป็น image collection นะครับ image collection ซึ่งก็คือถังข้อมูลนั่นเองเรายังไม่ได้กรองอะไร นะต่อไปนี้เราจะทำการกรอง นะครับทำการกรอง ข้อมูลเราสามารถที่จะ ว่าตรงนี้นะครับแล้วก็ image ตรงนี้ แล้วเราก็ใช้ ตัว <coughs> ตอนที่เขาให้มานะครับเป็นเซน เซนสอง แล้วยังไง อย่างนี้ ปึ๊บ เราสามารถที่จะ ใช้ dot ตรงนี้นะครับแล้วก็ filter date ได้นะครับใส่ กรองนะครับกรองวันที่ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ <coughs> เราเอาในช่วงนี้ from แล้วก็ to นะครับ ก็เอาช่วงแล้งแล้วกันนะครับหรือว่าช่วงฤดูหนาว ทีนี้เราสามารถที่จะกรองโดยใช้ อาร์ โอ ไอ นะครับก็คือให้ซีนที่ ตกอยู่ใน อาร์ โอ ไอ เนี่ยนะครับ แสดงให้เรานะครับ แล้วก็ทีนี้ เราก็ sort sort โดยใช้ Cloud Coverage นะครับเราใช้ Cloud Coverage ตรงนี้จะอยู่ในนี้ก็คือ Coverage Assessment คือใช้ตัวนี้นะครับ ในการกรอง อันนี้จะพิมพ์ให้ดูก่อนแต่ว่าเวลาทำงานจริงเนี่ยถ้าเราได้โค้ดที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอาโค้ดพวกนี้ ไปใช้ได้เลยนะครับไปใช้ได้เลย <coughs> ก็ copy แล้วก็ไปดัดแปลงได้เลยนะครับแต่ตอนเรียนก็ ลองลองตรงนี้ก่อน ทีนี้ <coughs> เราลองดูนะฮะ เราได้ตรงนี้แล้ว เราก็อยากรู้ว่าผลลัพธ์เราเป็นยังไง โอเค Sentinel สองแล้วก็ scene scene เนี่ยนะครับมีกี่ scene เดี๋ยวเราจะปริ้นมันเพื่อออกคอนโซลนี้เพื่อเราเขาจะเข้าไปดู โอเคเรา run นะครับกด run นี่ รายละเอียดมันก็จะออกมาให้เราแต่นี้ยังไม่มีภาพนะครับเรายังไม่ได้ทำการ ลองเลยก็คือเราเอาภาพแรกนะครับมันซอส ซอสก็คือจัดเรียงเนี่ย นะครับทำการจัดเรียง ข้อมูล จากเมฆน้อยไปหาเมฆมาก นะครับจากเมฆน้อยไปหาเมฆมาก อ่านี่ ถ้าเรากดตรงนี้เราก็จะได้โอเคตอนนี้เราได้ชื่อภาพนะครับเนี่ยนี่คือชื่อภาพของเรา ไอ ดี เลข ไอ ดี นะครับ แล้วก็อันนี้ พวกแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้ property เราเข้าไปดูได้อันนี้ก็คือเม็ดพวกค่า metadata นะครับ โอเค ครับอันนี้ก็มีภาพเดียวเพราะว่าเราเราเราเอาภาพแรกนะ ถ้าเราไม่เอาภาพแรกเนี่ยจะออกมาเยอะเลยนะครับ โอเค เราลองเข้าไปดูซิว่า ภาพนี้ รายละเอียดของมันก็จะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ ผ่านโล ผ่านโลอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราต้องการที่จะ กำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับ พารามิเตอร์ visualization นะครับ ของแผนที่เรานะ เราต้องการที่จะสร้าง ภาพสีจริงนะครับเราก็ต้องกำหนด ค่านะ true นี่ true color หรือที่ bands ที่เราต้องการ จะนำมาผสม อาร์ จี บี นะครับ คือ band อะไร band สี่ อันนี้สีจริงนะครับ สาม สอง red green blue นะครับเรียงตามแม่สีเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ band นะครับที่เราที่เรากำหนดเข้าไปแล้วก็ ค่า ต่ำสุดนะครับที่จะเอามาแสดงนะครับค่าสูงสุดที่จะเอามาแสดงนะครับ นี่คือค่า digital number นะครับโอเคเมื่อเรากำหนดนี้แล้วเราจะใช้ไอตัวพารามิเตอร์เนี่ยใส่เข้าไป ในตอน ที่เรา add layer นะครับ add layer อย่างนี้ เราก็ใส่เข้าไป image คือตัวบนนี้นะครับ ที่เรากรองได้เนี่ย เราต้องการเอามาแสดงเป็นสีจริง true color นะครับ เป็นภาพสีจริงนะภาพ ภาพสีผสม จริงอย่างนี้นะครับ ภาพสีผสมจริงนะ แล้วเราทำยังไงเรากด run นะครับ กด run แล้วดู layer มันจะ มาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีชื่อ layer มา เนี่ยมันก็เป็น scene ที่ตรงกับ อาร์ โอ ไอ นะครับ ของเรานะครับถ้าเรา นิสิตไปทำพื้นที่ของพื้นที่ที่นิสิตสนใจอย่างจังหวัดหรือว่าอำเภอที่สนใจนิสิตก็สร้าง อาร์ โอ ไอ แล้วกรอง นะครับอันนี้มันสามารถทำ transparent ได้นะครับ transparent ได้ เปลี่ยนเป็นอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับดาวเทียมหรือว่าจะแผนที่ก็ได้นะครับ อ่ะอย่างนี้โอเค โอเคเรา add เข้ามาละเดี๋ยวเราทำอีกอันคือสีผสมเท็จนะครับสีผสมเท็จ สีผสมขอ copy เลยแล้วกัน สีผสมเท็จ ผสมเท็จก็คือ false นะครับ false ก็คือเอาแบน ที่แปดก็คือ near infrared มาใส่ ทีนี้ก็เป็นแบนสี่ แล้วก็เป็นแบนสามครับ near infrared แล้วก็ red แล้วก็ green นะครับมาใส่ อาร์ จี บี แม่สี อาร์ จี บี กำหนดค่าพารามิเตอร์ละเดี๋ยวเราจะ copy ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น false เดี๋ยวมันก็จะไปเพิ่มตรงนี้มาอีกอันหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวรันไปเลย นี่เราก็ได้ ภาพสีผสมเท็จละ นะครับภาพสีผสมเท็จ ทีนี้นิสิตเมื่อนิสิตเข้าใจตรงนี้นิสิตก็ไม่ต้อง อีกหน่อยนิสิตไม่ต้องพิมพ์ทุกครั้งนิสิตก็ copy เอา เราเข้าซูมเข้ามาดูนะครับเวลาเราเลือก training area ในการนำไปใช้ในการจำแนกข้อมูลภาพเนี่ยเราซูมเข้าไป โอเค ถ้า อย่างนี้นะ เราสามารถ ทำความเข้าใจได้ว่าสีเขียวโอเคสีเขียวมันก็จะแดงเป็นสีแดงนะ นี่นะ คือไอตัว band Color Composite เนี่ยมันมี แบบผสมหลายตัวนะครับ อย่าง Sentinel สอง ก็มีหลายแบบ Landsat แปด ก็มีหลายแบบเราสามารถค้นหาแล้วก็เอามาใช้ได้บางอย่างก็เน้น พื้นที่ เมืองบางอย่างก็เน้นพื้นที่ความแตกต่างระหว่างดินกับน้ำ นะครับมันจะช่วยให้เราจำแนกข้อมูลได้นะครับอย่างบางทีไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือน้ำหรือว่าดิน นะในภาพอื่นๆอย่างเงี้ยนะเราสามารถที่จะ เนี่ยมองดูแล้วก็ผสมได้แต่อันนี้อาจจะตอบน้ำยังไม่ได้นะครับไอ้นี่จะเป็นเน้นพืชพันธุ์เฉยๆถ้าพืชพันธุ์จะเป็นสีแดงนะ นะพื้นที่การเกษตรเราก็แปลเอาว่ามันเป็นแปลงนี้แต่ไอ้ตรงเนี้ยเป็นกลุ่ม เหมือนเป็นกลุ่มหมู่บ้านนะครับแล้วก็มี ปลูกต้นไม้อยู่รอบๆหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ดูอย่างบริเวณเนี้ยอันเนี้ย เรา มองว่าไม่มีพืชพันธุ์แน่นอนนะแต่สี มันต่างกันเห็นไหมฮะสีระหว่างสีพื้นดินเปิดโล่งเนี่ยบางอันก็สีคล้ำบางอันก็เป็นสีน้ำตาลบางอันก็สีสว่างเลย แต่มันไม่มีสีแดงก็แสดงว่าไม่มีพืชพันธุ์ ไม่มีพื้นฐาน อยู่อ่ะ นี่นะครับ โอเคเราก็สามารถทำการ visualization ได้แผนที่นะครับ ทีนี้ต่อไป เรา <coughs> จะมาทำในเรื่องของ เอ็น ดี วี ไอ นะครับในการคำนวณโอเคเดี๋ยวไอ้ วิดีโอนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ